โอ้พี่ปอไปใส่ครับ
อันว่าสิไปอันเอาพวงมาลัยไปให้น้องเล่นๆขำๆเล็กๆบ่บอกเอา
เอาไปผู้ใด ฟิล์มบ่ เอาบ่บอกดิ
เออ แต่ว่ามีประตูออกปะ
บ่มีประตูเขาต้องรอด ทองรถสิบรอบไป ป้าดโถ
อีกแล้วนี่มาไล่สุมือนี่เนาะเลิศแฮง
เลิศอีหลีเลิศเลิศเลิศ
ออกทางใดล่ะ เอาตันนี่ทางตันทางตัน
มันบ่มีประตู บ่มีประตู
ออกมาได้มันตันแล้ว
มันได้อยู่
พ่อแม่มันติดสังกะสีแล้ว
วัด มันไม่มีประตู
ตัวทางนี้
ไม่มีประตู เมียเจ้าสิกับประตูเขาเลยนั่น ไป โอ้ย
ประตูไหนอะทางไหนอะ
มัน
ทางนู้นหรือเปล่า
มันต้องมุดมันต้องมุดไม่มีประตู มันต้องมุด
มันต้องงูด
มันต้องมุดมันเสียเพลงมาแล้วเร็วๆโอ้ย ไม่มี มันล็อกแล้ว
ทางเปิดทางเปิด
เร็วๆมุด ตะกี้ อะไรด้วยเหรอ เร็วๆ อ้าว มุด มุด
เอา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 กัน เออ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 แล้ว
เฟีย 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 บักเฟีย บักเฟีย
ไปขนาดนั้นไป ลุกไปไปข้างหน้าไปแล้ว
เฟีย
อยากให้อยากลุ้นอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสงครามมาตาคงไปดูในร้านแสดงเกี่ยวกับที่นี่เลยที่ว่าหน้าเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย มีผู้สาวไปทางหาพี่สาวที่นี้ไม่เคยสมประการและที่เป็นสิ่งที่ดีต้องการเพราะเราเป็น
และแฟนจ้าแฟน และได้เมียมาเทียมข้างสองคนเอ๋ยใจมันเสือ
แม่ต้องซื้อสเต็ปซื้อข่อยให้นี่ข่อยบ่มีเสียงร้องเพลงแล้ว
ทุกวันเดินเบาอ้อยพร้อมเจ้านังบ่บาง ปทุมมา
ไปท้ายไปท้ายอยุคขางๆให้มันครบได้นาทีเนี่ยไป
บ่น้อง เมียคนใหม่
บ่
ได้มีไผ
บ่มีเสียงร้องเพลงเลยเด้
ก็สร้าง
ห้องมึงหันนี่
ไปท้ายอยุคข้างๆให้เนี่ยมันครบนาที
แสนสงสารในใจโสดเท่าไรบ่มีหอน สิมีลูกมากขึ้น นางนครเอาเทนพอ จุดมานี้บ่เริ่มยิ้มสมใจเท้า แดนเหนือสวนใส่แดงผ่าน
ไปเอิญว่าทุ่มมามันปทุมมาไปใส่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ โอ้
ปทุมมามาแล้ว
โอ้ โอ้ อีละนา แสนดีใจพันทองมาทุกมามีทองไง ใกล้ถึงวันประสูติแล้วให้ส้มเจ้าได้สื่นส้ม อามาตย์รอด
พระเจ้าค่ะ
มาเจ้าทั้งหลายนี่บ่ดีใจน้ำเฮาในบ่ฮะ
ฝากทีมงานปทุมมานะครับผม
ขอเดชะพระองค์
วันนี้มาในธีมสีฟ้าโอ้สีน้ำเงิน
พวกมอมฉันเราเสนาอามาตย์ ต่างดีใจกับพระองค์อย่างสุดซึ้งพระเจ้าค่ะพระองค์ ยังว่า
เช่นกันพระเจ้าค่ะทหารเสนาใหญ่หน่อยต่างกันดีอกดีใจไหลที่เห็นพระโอรสพระธิดาพระเจ้าค่ะ
อยากเห็นหน้าแล้วเสด็จ
พระองค์
อ้าว พระองค์ โอ้ย
ยังไง
เป็นอย่างนอกประเด็น
พระองค์พระองค์พระองค์
ไม่น่าเสียงตาม
ถึงเลขบอกจังไหนก็ดีใจจัง
โมเมนต์จังสั้นพระองค์
ไม่ยัง
คือว่าผู้เขาผู้ขามีข่าวดีมาบอกพระเจ้าค่ะ
ข่าวดียัง
คือว่าพระมเหสีปทุมมาตอนนี้ทรงคลอดบุตรแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะปทุมมาคลอดแล้ว
เมียแล้วพระเจ้าค่ะ
ป้าดบ่ดีใจแท้ปลอดภัยดีทั้งแม่ทั้งลูกบ่
ปลอดภัยดี
ดีใจเด้เนาะ
พระองค์ เสื้อไฟยิ่งกว่าเก่าอีกพระเจ้าค่ะ
เอาไม่เสื้อไฟเอียงอีกมาเนี่ย
พระมเหสีปทุมมา ทรงคลอดเป็นบุตรแฝดสี่โตแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้ยคุณแปดที่โตโอ้โอ้โอ้เอามาเอก
เออเออเออสี่พระองค์นะพระเจ้าค่ะ
เออกะว่าเนี่ยโล่งอกพอแห้งแล้วดิ วัตวายุสายอะฮะ
พระองค์อยากเห็นนานแล้วมันบอก
เอากระยากตัวเนาะ
เอา อามาตย์ซะ เอาไม่ให้พระองค์ทอดพระเนตรแล้ว
ก็มีเสียงมาหน่อยนะดิ
มาหน่อยอยู่ใส่คนเลย
เด็กหน่อยมันน่ารักแต่ได้พระองค์เลย
โอ้ย
คือมาอยู่
มาต้องมาสร้างอยากเห็นหนาแพงแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ เอ้า
โอ้ยมาเห็นนา
คันว่าแปดซีคือมาหน่อยมาหน่อยแต่บัดนี้เนาะ
สงสัยเอามาองค์เดียว สิแม่นนอนโขดละมั้งนี่
เชิญ
เชิญทอดเนตรพระเจ้าค่ะ
ว่าจีทอดอยู่นี่ละ หนาคือพอหรือคือเมียเนาะเนาะ
โอ้ยใจน้ำเนี่ย
จ้าเอ โอ้ย บอกมาสั่งคุณเอก
ไป
กล้าที่จะได้มาหน่อยแม่กูทอดเนี่ยนักเสียฮะ
มาลบลู่พระองค์
ปาดโทษมึงสองคนไม่อยากตายบ่ฮะ
พระองค์พระองค์พระองค์อย่าเฝ้าทรงกิ่วพระเจ้าค่ะ
บ่กิ้วได้ยังไงนี่ ฮะ
เดี๋ยวเรื่องนี้
หมายความว่าไง
เดี๋ยวเรื่องนี้พระมเหสีอัคคีผมสิมาชี้แจงแถลงไขเองพระเจ้าค่ะ
มันเกี่ยวยังกับขี้
ฟังไม่น้องเฮา
ฮะ
รอดตายแล้วกู
เศร้าไหม
โอ้ยยังกอดกันเนี่ย
เสด็จพี่
สมานาซื่นตาบานมาเถอะเดี๋ยวนี้
เสด็จพี่เป็นอะไรไหมคะ
สมกิ้ว
ทรงเรียวเหรอ
เออ
เอาเป็นอย่างคือเกี่ยว
บ่กิ้วเรื่องไหนพวกมาสร้างก็บอกคนเองเนี่ยกล้าที่จะได้มาหน่อยไม่ให้เขาทอนเนี่ยนักเสียฮะ
โอ้
ปาโทษ
เสด็จพี่ สิ่งที่เสด็จพี่เห็นน่ะมันเป็นเรื่องจริงพี่คะ แล้วเรื่องนี้มันต้องมีคนตายเกิดขึ้นแท้แน่นอน
ก็มันละสม
สมกับตายเนี่ย
คนที่มันต้องตายเนี่ย
คนตาย
ก็คืออีปทุมมาเท่านั้น
โอ้ย
เมียสุดที่รักของเสด็จพี่ไงพี่คะ
มันสีเกี่ยวยังกับปทุมมา
เอาแค่อีปทุมมาน่ะ มันไฟต่ำมันไปสมสู่กับสัตว์ มันได้ออกลูกมาเป็นหมา
เป็นไปบ่ได้
มันเป็นความจริงอยู่บนน้องปีฮะ
เป็นไปบ่ได้
สบายพงษ์ไปคะเหนือหัวไปคะ
ไปเลยเนาะ
สิ่งที่เป็นพ่อพระเนตรเห็นนั่นก็คือ เป็นเรื่องจริงทุกประการนะคะแห่สีสุมาได้คลอดลูกมาเป็นหมาหน่อยซีโตไปคะ
ขอ
นั่นแหละพี่คะ
ขอได้ขอเดชะพายัพพระเก้าพระองค์อย่าเพิ่งฟันคำขันเดียวพระเจ้าค่ะ
คือว่าอย่างสั่นล่ะ ขนาดน้ำมันหลอด
อ่ะ
ไปน้ำตัวปทุมมาออกมาหาเขาเดี๋ยวนี้ไป
รับด้วยเก้าพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่
ป้าโทษ
ใจเย็นๆเด้อพี่คะเสด็จพี่
มาสิเด่นยังไง
ไปให้สีปทุมมา
อุ้ย ค่อยถามเอาพี่คะเสด็จพี่
เป่าเป่าองค์เหนือหัวขณะนี้เร็ว
ถ้ามันมาเนี่ยถ้ามันเฮ็ดผิดอีหลีมันก็บ่เว้าดอก คนเฮ็ดผิดมันสิเว้าความจริง
ความจริงก็คือความจริง
นั่นมันมาแล้วเห็นบ่นั่นถามมาที่หลังเมียสุดที่รักเนี่ย
ทุนเลย เข้าหลายกว่าทุนเลย
ถวายบังคมพี่คะเสด็จพี่
ประหยัดเอาไป
ปทุมมา ไพ่ฟ้าราษฎรคือว่าเจ้านี่ ไปสมสู่กับสัตว์มา เจ้าไม่ได้ออกรู้ว่าเป็นหมาหน่อยซี่โตองสี่เนี่ย ความจริงมันเป็นยังไงฮะบอกมาผมดู
เสด็จพี่เบาเรื่องอย่างเพคะ บ่เป็นความจริงเลยพี่คะเสด็จพี่
เนี่ย
บ่เป็นมาถูกใส่
เนี่ย